เด้อครับพี่น้องปลาหมึกโหวันนี้ได้ปลาหมึกสวยๆเลยครับนี่ปลาหมึกสายตัวใหญ่ๆนี่มีปลาหมึกอะไรนี่เขาก็ไม่ดูตรงนี้มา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 ลำลายๆเราเดี๋ยวนี้หมึกสายตัวโคตรใหญ่เลยโอ้โห,โห,โห,โห

พ่อครับ 嗯嗯。<laughs>

รอเดี๋ยว <Islam> <winesgravel>